สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการสร้าง Certificate ออนไลน์กันนะคะ Certificate ออนไลน์นะคะก็ ทำไม่ยากนะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็มีไม่เยอะนะคะ ก็จะมี Google Form นะคะ Google Slide แล้วก็ Add-on ที่ชื่อว่า Certify M นะคะ Google Form นี้ก็เอาไว้สำหรับสร้างแบบฟอร์มนะคะ ให้ผู้ใช้เนี่ยทำการกรอกข้อมูลนะคะ หรือในบางกรณีเนี่ย บางทีเนี่ยอาจจะในการมอบ Certificate ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะมีเงื่อนไขว่าอาจจะต้องมีการทำแบบทดสอบก่อนนะคะ ให้ผ่านกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ ก็อาจจะทำการสร้างแบบฟอร์มที่เป็นลักษณะของแบบทดสอบก็ได้นะคะ ก็จะใช้ Google Form ทีนี้ใน Google Form ตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยจะต้องมีการติดตั้ง Add-on นะคะ หรือว่าส่วนเสริมที่ชื่อว่า Certify M นะคะ เข้าไปเพื่อทำให้การสร้างแบบฟอร์มนี้มันสามารถไปเชื่อมโยงและออกแบบออกมาเป็นตัว Certificate ออนไลน์ได้นะคะ และอีกตัวที่สำคัญมากก็เช่นกันนะคะ ก็คือ Google Slide นะคะ Google Slide นี้ก็เอาไว้สำหรับ ออกแบบพื้นหลังนะคะ หรือว่าหน้าตาของเกียรติบัตรหรือว่า Certificate นะคะ ว่าอยากจะให้มีหน้าตาออกมาแบบไหนนะคะ ทีนี้การทำงานนะคะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เราทำการสร้างแบบฟอร์มออกแบบเกียรติบัตรติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้หน้าฟอร์มที่เป็นลิงก์นะคะ ส่งให้กับบุคคลภายนอกทำแบบทดสอบนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ระบบก็จะมีการส่ง Certificate นะคะ ที่ผ่านเงื่อนไขอะไรต่างๆนานาเนี่ยเข้ามายังอีเมลนะคะของผู้กรอกข้อมูลนะคะ ก็อาจจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ PDF นะคะ หรือว่าไฟล์รูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นไปดูวิธีการทำในส่วนของ Google Form กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของ Google Form ที่ได้สร้างไว้แล้วนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ทำไว้ก็จะเป็นการทำแบบทดสอบความรู้ทางด้านภาษาจีนขั้นพื้นฐานนะคะ ที่มีการสร้าง แบบฟอร์มแบบทดสอบนะคะ แบบฟอร์มเบื้องต้นก็จะเป็นแบบฟอร์มที่สำคัญนะคะ ได้แก่ที่อยู่อีเมลนะคะ พวกชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็แบบทดสอบวัดความรู้ประมาณ 5 ข้อ นะคะ วิธีการสร้างของ แบบทดสอบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ไปดูในคลิป ด้านบนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าทำไหมว่าไปยังไงนะคะ ตอนนี้เมื่อเราทำการสร้างแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ สร้างแบบสอบถามเฉลยกำหนดคะแนนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนของการติดตั้ง Add-on ที่ชื่อว่า Certify M นะคะ ในหน้า Google Form เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตรงแถบด้านบนตรงนี้ค่ะแถบเครื่องมือเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปจิ๊กซอว์นะคะตรงนี้เป็นตัวที่เราจะติดตั้งตัว Add-on เพิ่มนะคะถ้าในบางกรณีนะคะหน้าจอของใครที่ไม่ขึ้นไอคอนส่วนเสริมหรือว่า Add-on ตรงนี้นะคะให้เรามาเปิดตรงนี้ค่ะ3จุดนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างเราก็จะเจอส่วนเสริมนะคะเปิดตรงไหนก็ได้นะคะอันนี้เดี๋ยวขอคลิกจากตรงนี้ละกันเพราะว่าง่ายดีนะคะพอคลิกมาปุ๊บนะคะมันก็จะทำการขึ้นโชว์ Add-on ที่ สามารถเอามาใช้ร่วมกับ Google Form ได้นะคะซึ่งตัวที่เราใช้ก็คือตัวนี้ค่ะ Certify M นะคะแล้วก็ทำการคลิกเข้าไป จากนั้นนะคะมันก็จะมีตัวเลือกอยู่3ตัวเลือกให้คลิกตรงนี้ค่ะ Show Certify M Controls ตรงนี้นะคะคลิกตรงนี้ขึ้นมา จากนั้นนะคะเราก็จะได้ แถบเครื่องมือนะคะอยู่ทางหน้าจอขวามือตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าตัว Add-on Certify M นะคะอันดับแรกเลยเนี่ยเวลาเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย status ตรงนี้นะคะเป็น off มันปิดอยู่นะคะเราต้องทำการเปิดนะคะทุกครั้งเราก็มาคลิกที่ Turn on นะคะ รอสักครู่นะคะ พอคลิกที่ Turn on เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะขึ้นว่า Certification is on แสดงว่าตอนนี้เราเปิดการทำงานของตัว Add-on ตัวนี้แล้วนะคะมาดูคำสั่งถัดมานะคะก็จะมี Certificate Record นะคะมี Passing นะคะ Passing ตรงนี้จะเป็นตัวที่ระบุว่าเงื่อนไขการให้ Certificate นะคะถ้าในกรณีที่เป็นแบบทดสอบเราจะกำหนดให้ผู้ทำเนี่ยต้องผ่านกี่เปอร์เซ็นต์นะคะบางทีอาจจะเป็น 50% 60% หรือ 70% 80% แล้วแต่นะคะอันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น 60% นะคะ จากนั้นมาดูตรง Template นะคะ Certify M เนี่ยจะมี Template ให้เลือกนะคะซึ่งเป็นของตัว Add-on เองที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะมีอยู่ประมาณหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราอยากสร้างเองก็ได้นะคะแต่ว่าทีนี้ถ้าในกรณีที่เราไม่อยากสร้างเองเราอยากใช้ของเขานะคะเราอยากจะรู้ว่า template Black Frame เป็นยังไง Golden เป็นยังไงนะคะเราสามารถมาเลือกดูได้ค่ะโดยมา คลิกตรงนี้ค่ะ Preview All นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้นะคะให้เราดูว่ารูปแบบของ template ที่ตัว Add-on ตัวนี้เขามีไว้ให้มีอะไรบ้างนะคะหรือถ้าหากว่าเราอยากจะสร้างเองก็อย่างที่บอกนะคะเราก็มาสร้างเองได้นะคะใน Google Slide นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันนะคะแบบฟอร์มถ้าเราไม่ชอบตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือหน้าต่างของ Google Slide นะคะที่ได้ทำการสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอยากจะให้หน้าตาของใบประกาศของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในกรณีที่เราจะทำนะคะ เริ่มต้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนที่เราทำการสร้างตัว Google Slide มาเนี่ยเริ่มต้นเราต้องทำการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อน เพราะว่าตัว Google Slide อะค่ะ เวลาที่เราเปิดมาครั้งแรกเนี่ย หน้าจอการแสดงผลเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอสำหรับการนำเสนอผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยการทำ Google Slide ในครั้งนี้คือเราต้องการจะสร้างเป็น Certificate ออนไลน์ใช่ไหมคะ ในบางครั้งบางทีเนี่ยเราอาจจะอยากเอาไปปริ้นนะคะ เก็บใส่แฟ้มของเราไว้จำเป็นที่จะต้องมีการตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็นขนาดของกระดาษ อาจจะเป็น A4 A5 อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำการตั้งค่าหน้ากระดาษค่ะ ไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่เมนูไฟล์ จากนั้นก็มาที่เมนูตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ตั้งค่าหน้ากระดาษเนี่ย ถ้าคลิกตรง ขนาดตรงนี้เดิมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีขนาด ที่มันแสดงผลแบบ4ต่อ3 16ต่อ9 16ต่อ10 อันนี้มันเป็นขนาดบนหน้าจอนะคะ แต่ถ้าเราต้องการตั้งค่าหน้ากระดาษให้ตรงกับ A4 เราก็มาเลือกกำหนดเองนะคะ ทีนี้อันนี้อาจจะต้อง ไปดูมาเองค่ะว่าขนาด A4 ความกว้างเท่าไหร่ A5 ความกว้างเท่าไหร่นะคะอันนี้กำหนดไว้ให้แล้วนะคะ ความกว้างนะคะเราปรับเป็นแนวนอนใช่ไหมคะ ขนาดของ A4 ก็คือ 29.7 กับ 21.0 นะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร จากนั้นเราก็กดใช้นะคะ พอกดใช้ปุ๊บนะคะ หน้าตามันก็จะมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้แบบฟอร์มของเราละ ทีนี้อันดับต่อไปนะคะ ในครั้งแรกที่เราเปิดมาเนี่ยมันจะได้เป็นพื้นสีขาวใช่ไหมคะ เราก็ไปทำการออกแบบพื้นหลังนะคะ จากโปรแกรมกราฟิก Photoshop อะไรเงี้ย แล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพื้นหลังมาใส่ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนพื้นหลังละกันนะคะ วิธีการก็คลิกที่สไลด์แล้วก็พื้นหลังนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพใหม่ ตามที่เราต้องการนะคะ ทีนี้ได้เตรียมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของพื้นหลังเดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์ไว้ในท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวก็สามารถที่จะไปทำการ ดาวน์โหลดมาใช้งานได้นะคะ อันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้พื้นหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราได้พื้นหลังมาแล้ว เราก็มาทำการสร้างนะคะ รูปแบบของข้อความนะคะ จะให้มีข้อความอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ อาจจะ ให้มีใส่ข้อความนะคะ เราก็ทำการ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำการจัดวางการแสดงผลข้อความใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทีนี้ให้สังเกตนะคะ ตัวอักษร ที่เป็นตัวสีแดงนะคะ อย่างเช่น name ชื่อตรงนี้นะคะ score นะคะ แล้วก็ date ตรงนี้ ข้อความตรงนี้นะคะ จะให้ตัว Google Form กับ Add-on Certify M เนี่ยให้ระบบเนี่ยมันทำการกรอกอัตโนมัตินะคะ ซึ่งชื่อเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ คะแนนที่ทำได้ตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็วันที่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะ ของ บางที่นะคะ การออกแบบเกียรติบัตรบางที่ก็จะมีเปลี่ยนแปลงเฉพาะในส่วนของชื่อนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดวางยังไง หลังจากที่เราทำการออกแบบหน้าตาของเกียรติบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการ merge นะคะ merge ก็คือการทำให้ตัว Google Slide นะคะกับตัว Certify M เนี่ยมันรู้จักกันว่าจะต้อง ใช้ แท็กหรือว่าใช้โค้ดอะไรนะคะในการเชื่อมโยงนะคะแท็กหรือว่าโค้ดที่ใช้ในการเชื่อมโยงนั้นนะคะ ก็จะเรียกว่า merge tag นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะใช้ยังไงนะคะ กลับมาในส่วนของแบบสอบถามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเลือกนะคะตัว template นะคะ ที่เป็น Google Slide ที่เราทำขึ้นนะคะ โดยเรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ตรงช่อง template ตรงนี้นะคะ ให้เลือก use a custom template นะคะ เราก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือก select a new file นะคะ ก็จะขึ้นไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ test ขีด certificate cert 1ตัวนี้นะคะ เราก็คลิก select ไปนะแล้วก็ save change นะคะ ตอนนี้เราได้ทำการเชื่อมตัวสไลด์กับ Certify M เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำการตั้งค่า ตัว template นะคะ ให้เชื่อมโยงกับสไลด์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการเชื่อมโยงในส่วนของ ข้อความนะคะว่า ในส่วนของชื่อเราจะให้มันไปปรากฏตรงไหนนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่า เราจะทำการเชื่อมโยงยังไงนะคะ ตอนที่เราทำการคลิก Preview All เนี่ย มันจะเป็นหน้า Certificate Template ใช่ไหมคะ ทีนี้เราไม่ได้ใช้ template ที่เขาเตรียมไว้ให้ เราใช้ template ที่เราสร้างขึ้นเองนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ See here ตรงนี้นะคะ พอคลิก see here เสร็จแล้วนะคะ มันจะเข้าหน้าจอ custom template ตรงนี้ ตารางนี้ค่ะสำคัญนะคะ ตารางตรงนี้นะคะก็จะเป็นตารางที่ มีแท็กนะคะที่จะเอามาเชื่อมโยงนะคะ ข้อความต่างๆนะคะว่าจะให้มันไปปรากฏตรงไหนนะคะ ทีนี้เราจะอยากจะรู้ว่า ในแท็กตรงนี้มันแสดงข้อความอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวกลับมาที่แบบทดสอบนิดนึงนะคะ ตรง Record ตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็น Certificate Record ใช่ไหมคะ ให้คลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะเข้าสู่หน้าจอตัวนี้ค่ะ พอเข้ามาในส่วนของ Certify M Record ตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับ Google Sheet นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อความเหล่านี้มันคืออะไรนะคะมาดูในส่วนแรกเลยนะคะ ในคอลัมน์ B ตรงนี้คืออีเมลนะคะ อีเมลนี้ก็คือที่อยู่อีเมลตรงที่ผู้ใช้ทำการกรอกเข้ามาใช่ไหมคะ ถัดมาตรงช่อง full name ตรงนี้นะคะ full name ตรงนี้คือพอดีตั้งค่าเป็นคำนำหน้าไว้นะคะ ถัดมานะคะก็คือ other identifier ตรงนี้ก็คือชื่อนามสกุล ที่เราทำการตั้งค่าตรงนี้ไว้นะคะ ทีนี้บางทีเนี่ย อาจจะมีการใส่ข้อมูลอื่นอีก เช่น สาขาวิชานะคะ มันก็จะมาขึ้นในช่อง other identifier 2 ตรงนี้ นะคะ แล้วก็มี total score นะคะ แล้วก็มี percent score แล้วก็บอกว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น certificate ID นะคะ อันนี้คือข้อมูลที่มันจะเชื่อมโยงที่มันจะ อันนี้คือข้อมูลที่มันมาทำการบันทึกนะคะ ไว้ในตัว Google Sheet นะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าข้อมูลไหนอยู่ในแท็กอะไรนะคะ เราก็มาอ้างอิงกับตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้แท็ก full name ของเราตอนนี้เป็นคำนำหน้าใช่ไหมคะ อาจารย์บางคนอาจจะ full name ตรงนี้อาจจะให้ใส่เป็นชื่อนามสกุลไปเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่อาจจะมีหมายเหตุไว้นิดนึงว่าให้ คนกรอกเนี่ยกรอกคำนำหน้าชื่อไปด้วย อันนี้แล้วแต่นะคะ ส่วน title ไม่มีนะคะ other identifier ก็คือชื่อนามสกุลนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาทำการใส่เลยค่ะ ชื่อกับนามสกุล ในหน้าของสไลด์นะคะ ทีนี้วิธีการใส่ให้ดูนะคะ วิธีการใส่เขาใส่แท็กยังไงนะคะ ก็จะประกอบด้วย เครื่องหมายปีกกานะคะ2อันนะคะ ตามด้วยแท็กก็คือ full name นะคะ แล้วก็เครื่องหมายปีกกาปิด2อันนะคะ ก็มาใส่ในหน้านี้ อันนี้คำนำหน้าชื่อใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมีในส่วนของชื่อนามสกุลซึ่งจะอยู่ในช่องของ Other Identifier นะคะ ในส่วนของ Other Identifier เขียนยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะ ปีกา2อันนะคะ Other เคาะ1ครั้ง Identifier แล้วก็ปีกาปิด2อัน ถ้าหากว่าเรากลัวพิมพ์ผิดนะคะ ง่ายๆค่ะ มาที่หน้าจอตรงนี้เป็นคำเดียวกันใช่ไหมคะ คัดลอกเลยค่ะ Command C Command V ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้สกอร์นะคะ สกอร์ตรงนี้นิดนึงค่ะ บางคนนะคะ เห็นว่าโชว์ในส่วนของชีตเป็นเปอร์เซ็นต์สกอร์ตรงนี้นะคะ แต่พอเรากลับมาดู Merge Tag นะคะไม่มีเปอร์เซ็นต์สกอร์ มีแต่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของคะแนนให้เราใส่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะคะ สกอร์ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ กาเปิดแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ เดทตรงนี้นะคะ เดทก็คือวันที่นะคะ วันที่เราจะเห็นว่ามี2อันใช่ไหมคะ มีเดทธรรมดากับเดท2นะคะ 2อันนี้แตกต่างกันที่รูปแบบค่ะ ถ้าเป็นเดทธรรมดานะคะ รูปแบบที่โชว์ผลลัพธ์ที่โชว์ออกมาก็จะเป็น mm ทับ dd แล้วก็ yyyy นะคะ แต่ถ้าเป็นเดท2ก็จะเป็น dd ขีด mm แล้วก็ yyyy นะคะ ในที่นี้เดี๋ยวจะขอใช้เดท2ละกัน หมายปีกาปิด และ ด้านท้ายมี ID นิดหนึ่งนะคะ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะมีการรันรหัสนะคะว่า ใบประกาศนี้มีการรันเลขนะคะ เราก็มาใช้ตัวนี้ค่ะ Certificate ID นะคะ ตรงนี้อาจจะมีการเก็บข้อมูลไว้นะคะ แล้วก็มาใส่ไว้ที่ด้านล่างตัวเล็กๆนะคะ ID แล้วก็ Certificate ID ตรงนี้นะคะตอนนี้เราก็ได้รูปแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราอาจจะมีการปรับขนาดปรับฟอนต์นะคะ ซึ่งฟอนต์มันก็จะตรงกับที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ตามนี้ อันนี้เราก็ทำการออกแบบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันว่าหลังจากที่ เราทำการกรอกข้อมูลผ่าน Google Form แล้วเนี่ย มันจะทำการส่ง Certificate เข้าไปในอีเมลของเราหรือเปล่านะคะ เราก็กลับมาที่แบบฟอร์ม ตรงนี้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการแสดงตัวอย่าง จากนั้นเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะคะ ที่อยู่อีเมลนะคะ เกณฑ์การผ่านที่ตั้งไว้คือ 60% นะคะ ถ้าหากว่า 60% ก็จะต้องทำได้ 6 คะแนน เพราะฉะนั้น Certificate ก็จะได้ถูกจัดส่งไปทางอีเมลนะคะ ก็มาดูในส่วนของอีเมลเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับจดหมายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะว่า ได้คะแนนเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Certificate นะคะ ที่ส่งเข้ามาในอีเมลนะคะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของชื่อนะคะ คะแนนที่เราได้นะคะ แล้วก็วันที่นะคะ ตรงนี้อันนี้คือในส่วนของผู้รับนะคะ ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของนะคะ เราก็สามารถเข้ามาเช็คได้ค่ะ ว่าเรา มีคนมาทำแบบสอบถามของเรา กี่คนแล้วและได้ทำการส่งประกาศนียบัตรไปให้ใครแล้วบ้างนะคะ ก็มาที่ส่งแล้ว ตรงนี้เราก็สามารถเก็บ เป็นต้นฉบับไว้ได้ด้วยนะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ค่ะ ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการสร้างแบบสอบถามออนไลน์นะคะ ก็ถ้าหากว่าใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ตรงช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีทีมงานของเรานะคะ เข้ามาช่วยตอบคำถามนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ